แม่ชีในวัดห่างไกลไม่เคยแตะต้องชายใด แต่กลับตั้งครรภ์อย่างลึกลับ กล้องวงจรปิดจับภาพบางอย่างได้ และสิ่งที่เผยออกมานั้นอาจเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดชีวิต แม่ชีพิมลอาศัยอยู่ในวัดเล็กๆ กลางหุบเขา วัดเงียบสงบรายล้อมด้วยต้นไผ่สูงลิ่ว เสียงลมพัดผ่านใบไผ่เสียดสีแผ่วเบา ในยามค่ำคืนเสียงแมลงกลางป่าดังระงม แม่ชีมีใบหน้าเรียบสงบราวกับสายน้ำ เธอปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดไม่เคยออกจากวัด ไม่เคยมีชายใดเข้ามาในเขตแม่ชี และแน่นอนไม่เคยมีใครเข้าใกล้ร่างกายของเธอ แต่วันหนึ่งขณะที่แม่ชีทำวัดเช้า เธอทรุดลงกลางศาลามือกุมท้องด้วยความเจ็บ พระอาจารย์รีบนำเธอส่งโรงพยาบาล หมอวินิจฉัยว่าเธอตั้งครรภ์ได้4 เดือนแล้ว ข่าวนี้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่ววัด แม่ชีรูปอื่นเริ่มกระซิบกระซาบ บ้างกล่าวหาว่าเธอแอบลักลอบคบชาย บ้างว่าเธอถูกปีศาจล่อลวง เจ้าอาวาสไม่ปักใจเชื่อ ท่านจึงสั่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั่ววัด ภาพจากกล้องถูกเปิดขึ้นในห้องประชุมเล็กๆ จอมอนิเตอร์แสดงภาพห้องพักของแม่ชี ในยามค่ำเธอนั่งสมาธิอยู่กลางห้อง เงาสะท้อนจากเทียนเล่มเดียวไหววูบบนผนัง อยู่ๆประตูไม้ก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ ลมเย็นแปลกประหลาดพัดวูบเข้ามาในห้อง เงาร่างสีดำโปร่งปรากฏขึ้นที่มุมห้อง ไม่ใช่คน ไม่มีเท้าไม่มีเสียงเดิน เงานั้นค่อยๆเคลื่อนเข้าหาแม่ชีที่ยังหลับตา ทันใดนั้นร่างของแม่ชีก็ลอยขึ้นจากพื้นเล็กน้อย แสงเทียนดับลงพร้อมเสียงลมหายใจดังครืด ทุกคนในห้องประชุมขนลุกซู่ แม้แต่เจ้าอาวาสยังต้องยกมือพนม ภาพหยุดลงกระทันหัน จอว่างเปล่าเสียงซ่าดังขึ้นแทน กล้องวงจรปิดเครื่องนั้นดับโดยไร้สาเหตุ แม่ชีพิมลตื่นขึ้นมาในเช้าวันต่อมา เธอจำอะไรไม่ได้ แต่เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไปในร่างกาย เธอรู้สึกถึงชีวิตที่เติบโตอยู่ภายใน เจ้าอาวาสเชิญพระอาจารย์จากสายวิปัสสนามาเจริญภาวนา หลายคืนผ่านไปเสียงสวดมนต์ดังก้องทั่ววัด แต่ทุกคืนเด็กในท้องของแม่ชีดิ้นแรง แรงเกินธรรมดาจนทำให้เธอกรีดร้องกลางดึก คืนหนึ่งเสียงกรีดร้องนั้นดังเกินควร พระเณรและแม่ชีทุกคนรีบมารวมกันหน้ากุฏิแม่ชีพิมล ประตูถูกล็อกจากด้านใน ไม่มีใครตอบเสียงเรียก เมื่อเจ้าอาวาสทุบประตูมันกลับเปิดออกเอง ภายในห้องเงียบสนิท แม่ชีพิมลยืนนิ่งอยู่กลางห้อง ใบหน้าไร้สีเลือดดวงตาเบิกโพลง เธอกำลังพูดกับใครบางคน แต่มองไม่เห็นใครในห้องนั้นเลย เสียงที่ออกจากปากเธอไม่ใช่เสียงของเธอ มันแหบต่ำหนักแน่นและเย็นยะเยือก เหมือนเสียงที่มาจากใต้บาดาล แม่ชีพิมลพูดว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่ของฉัน ทุกคนในห้องแข็งค้าง ร่างของแม่ชีกลับค่อยๆลอยขึ้นอีกครั้ง ราวกับถูกพลังบางอย่างดึงดูดจากเบื้องบน แสงจากเทียนเล่มสุดท้ายดับลงทันที ทุกอย่างจมอยู่ในความมืดสนิท ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆดังแว่วในห้อง เสียงฝีเท้าถอยหลังของแม่ชีคนหนึ่ง ดังกรอบแกรบไปตามพื้นไม้ แสงไฟจากมือถือของเอนรูปหนึ่งถูกเปิดขึ้น แสงนั้นส่องไปยังมุมห้อง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ไม่หยุด เขาตื่นแล้ว แม่ชีพิมลทรุดลงกับพื้นทันที เธอหมดสติแต่ยังคงหายใจ ท้องของเธอขยับไหวแรงผิดธรรมชาติ ราวกับมีบางอย่างดิ้นรนอยู่ข้างใน พระอาจารย์ผู้มากด้วยญาณสมาธิเข้ามานั่งขัดสมาธิหน้าเธอ หลับตาสวดมนต์เบาๆด้วยเสียงมั่นคง อากาศในห้องเย็นลงรวดเร็ว ลมหายใจของทุกคนกลายเป็นไอสีขาว แล้วบางอย่างก็เกิดขึ้น จากใต้พื้นไม้เก่าเกิดเสียงแตกหัก พื้นห้องกลางกุฏิยุบลงเป็นหลุมดำ ลมเย็นพัดขึ้นมาพร้อมเสียงคำรามต่ำ แสงจากมือถือดับลงอีกครั้ง เสียงร้องของทารกดังขึ้นจากหลุมนั้น ไม่ใช่เสียงร้องธรรมดา มันเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดเจ็บปวดและโกรธแค้น พระอาจารย์เบิกตาขึ้น ท่านพูดเสียงแน่น นี่ไม่ใช่มนุษย์ แม่ชีพิมลลืมตา ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เธอยิ้มอย่างช้าๆ เขาจะกลับมาแล้ว ทันใดนั้นพื้นห้องก็แตกกระจาย ร่างดำทะมึนพุ่งขึ้นมาจากใต้ดิน มีเขา มีปีก มีตาเรืองแสงสีแดง ทุกคนกรีดร้อง แต่ขาไม่มีแรงจะหนี มีเพียงเสียงทารกที่ยังร้องดังไม่หยุด มันไม่ใช่เสียงของชีวิตใหม่ แต่มันคือเสียงของบางสิ่งที่เคยถูกขังไว้เป็นพันปี และตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งในครรภ์ของแม่ชีผู้บริสุทธิ์ ร่างนั้นแผ่พลังคลื่นหนึ่งออกมา หน้าต่างทุกบานในกุฏิแตกกระจาย ลมแรงกรูเข้ามาเสียงไม้กระทบกันดังสนั่น สายตาของมันจ้องตรงไปยังแม่ชีพิมล มันไม่พูด แต่มันสื่อสารในหัวของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น เป็นเสียงที่ไม่ใช่คำ เป็นภาพความเจ็บปวดการเผาไหม้และการจองจำ ภาพของไฟนรก ภาพของมนุษย์ที่เคยกักขังมันไว้ และภาพของแม่ชีพิมลผู้ที่มันเลือกให้เป็นประตู พระอาจารย์ตั้งสติรวบรวมสมาธิ ท่านเปล่งบทสวดแรงขึ้นเรื่อยๆ ลูกปัดสายประคำในมือท่านเปล่งแสง เงาร่างนั้นเริ่มบิดเบี้ยวเสียงคำรามดังลั่น แต่ทารกในครรภ์ร้องสวนขึ้นมา เสียงร้องนั้นทรงพลังเกินธรรมดา เสียงนั้นผลักทุกคนล้มลงกับพื้น แม้แต่พระอาจารย์ยังทรุดตัวมือแตะพื้นแน่น แม่ชีพิมลยืนขึ้น ร่างกายเธอลอยขึ้นจากพื้นอีกครั้ง สายตาเธอต้องมองทุกคนในห้อง ริมฝีปากขยับเบาๆ เขาไม่ใช่ผู้บุกรุก เขาคือเจ้าของที่แท้จริงของสถานที่นี้ และฉันคือร่างที่เขาเลือกแล้ว แสงเทียนทุกเล่มในวัดดับลงพร้อมกัน ระฆังหน้าวิหารดังขึ้นเอง3 ครั้ง ทั่ววัดเงียบงันเหมือนหยุดหายใจ แล้วสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น พื้นดินทั้งบริเวณเริ่มสั่นไหว ต้นไผ่ที่เคยยืนสูงล้มระเนระนาด พื้นหินในศาลาแตกร้าวเป็นเส้นยาว จากใจกลางของวัด เปลวเพลิงสีม่วงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และเสียงหัวเราะของบางสิ่งที่เพิ่งถือกำเนิด ดังก้องไปทั่วทั้งหุบเขา เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของทารกธรรมดา มันเต็มไปด้วยอำนาจความเย่อหยิ่งและความกระหาย เหมือนมันจดจำโลกนี้ได้ เหมือนมันรอเวลานี้มาเนิ่นนาน แม่ชีพิมลยืนอยู่กลางเปลวเพลิง ผิวหนังของเธอไม่ไหม้ กลับเปล่งแสงสีดำอ่อนๆราวกับกลืนความร้อนเข้าไป ร่างเงาทะมึนข้างหลังเธอกระพือปีก ฝุ่นดินปลิวกระจายพลังมืดแผ่คลุมวัดทั้งวัด ต้นโพหน้าอุโบสถเริ่มเหี่ยวเฉา น้ำในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นสีคล้ำ พระอาจารย์กัดฟันแน่น ท่านรู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่การไล่ภูต แต่มันคือการหยุดการอวตารของสิ่งที่ไม่ควรถือกำเนิด ท่านดึงดาบไม้ศักดิ์สิทธิ์จากผ้าห่อเก่า เป็นดาบที่จารึกคาถาบาลีด้วยเลือดของพระอรหันต์ในอดีต ดาบที่ไม่มีใครกล้าใช้ เพราะมันต้องแลกด้วยชีวิต พระอาจารย์ก้าวเข้าสู่เปลวเพลิง ทุกย่างก้าวร่างท่านถูกแผลเผาไหม้ แต่ท่านไม่หยุด แม่ชีพิมลหันมามอง แววตาเธอไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป แต่ลึกในนั้น ยังมีหยดน้ำตาเล็กๆไหลจากหางตา พระอาจารย์เงื้อดาบขึ้น เปลวไฟแตกกระจายเมื่อคมดาบสัมผัส เสียงทารกกรีดร้องลั่นราวกับฟ้าถล่ม แต่ก่อนที่ดาบจะฟาดลง เงามืดก็แผ่ขยายปกคลุมร่างของแม่ชีทันที แสงทุกดวงในวัดดับลงในพริบตา เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งสุดท้าย จากนั้น ทุกอย่างเงียบ เหลือเพียงกลิ่นไหม้ และกลุ่มเถ้าดำที่ลอยในอากาศ เมื่อแสงอาทิตย์แรกของวันใหม่ส่องผ่านหมอก วัดทั้งวัดหายไป เหลือเพียงพื้นดินแห้งแตกระแหง และเสียงทารกที่ยังคงร้องเบาๆจากใต้พื้นดิน เสียงร้องนั้นแผ่วเบา แต่แฝงด้วยแรงสั่นสะเทือนที่แผ่ซ่านลงสู่ชั้นดิน สัตว์ป่ารอบหุบเขาต่างวิ่งหนีโดยไร้ทิศ นกในอากาศเปลี่ยนทิศบินหนีไปไกล ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้พื้นที่วัดเดิมอีกเลย แม้แต่ชาวบ้านที่เคยนำของถวาย พวกเขาเรียกที่นั่นว่าป่าต้องห้าม และบอกเล่ากันว่า หากเข้าไปใกล้ยามค่ำคืนจะได้ยินเสียงลมหายใจของเด็ก เดือนต่อมา กลุ่มพระจากภาคเหนือเดินทางมาเพื่อตรวจสอบ พวกเขาพบแต่ซากไม้ไม่เกรียม ไม่มีร่องรอยของมนุษย์ ไม่มีโครงสร้างของวัดเหลืออยู่ แต่กลางพื้นที่นั้น พวกเขาพบเพียงสิ่งเดียว กระจกกล้องวงจรปิดที่ยังคงเปิดอยู่ ในจอนั้น มีภาพห้องของแม่ชีพิมลเมื่อหลายเดือนก่อน ภาพที่ยังคงเล่นซ้ำๆซากในทุกการวนภาพ จะมีช่วงหนึ่ง ที่เงาดำในมุมห้อง หันมามองตรงเข้าเลน มันไม่กระพริบตา และยิ้ม ตั้งแต่วันนั้น ไม่มีใครกล้ายุ่งกับกล้องวงจรปิดเครื่องนั้นอีก มันถูกเก็บไว้ในหีบเหล็ก ฝังลึกใต้เจดีย์ที่ไม่มีชื่อ และยังคงมีคำเตือน เขียนไว้หน้าปากทางป่า หากได้ยินเสียงทารก อย่าหยุดเดินอย่าหันกลับอย่าตอบกลับเสียงนั้น แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเชื่อคำเตือนนั้น 10 ปีผ่านไป เรื่องเล่ากลายเป็นตำนาน ตำนานกลายเป็นเพียงนิทานก่อนนอนของชาวบ้าน จนกระทั่งคืนหนึ่ง นักศึกษา3คนจากกรุงเทพเดินทางมา พวกเขาค้นพบเรื่องราวจากฟอรัมลึกลับบนอินเทอร์เน็ต ชื่อกระทู้คือวัดที่หายไปและเสียงทารกต้องสาป พวกเขาอยากพิสูจน์อยากถ่ายคลิปอยากเป็นไวรัล กล้องถูกเตรียมพร้อม เครื่องบันทึกเสียงแบบตั้งเวลา ไฟฉายแรงสูงและเครื่องวัดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ในคืนนั้น พระจันทร์เสี้ยวลอยต่ำเหนือป่าต้องห้าม ทั้งสามคนย่างเท้าเข้าไปตามเส้นทางเก่า ต้นไผ่ริมทางยังคงขึ้นแน่น เงียบ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม มีแต่ความว่างเปล่าที่ไม่ควรอยู่ พวกเขามาถึงจุดกลางป่าซึ่งเชื่อว่าเคยเป็นวัด พื้นหญ้าแห้งตายเป็นวงกลมกว้าง ตรงกลางมีหินก้อนใหญ่ บนหินมีอักขระจารึกด้วยโลหะสีดำ นักศึกษาคนหนึ่งหยิบกล้องขึ้นมา อีกคนเปิดเครื่องบันทึก ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืด เสียงร้องของทารก ชัดเจน ใกล้ แต่ไม่มีใครเห็น หญิงสาวในกลุ่มหันซ้ายขวา มือสั่น เธอถามว่า พวกเธอได้ยินเหมือนฉันไหม ไม่มีใครตอบ เพราะทั้งสองคนที่เหลือ ยืนแน่นิ่ง ดวงตาเบิกโพลง และเริ่มยิ้มช้าๆแบบเดียวกับในวิดีโอวงจรปิด หญิงสาวถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรง เสียงร้องของทารกใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนอยู่ข้างหลังเธอ เธอหันกลับไป ไม่มีใคร แต่เสียงยังดัง ตรงหู เหมือนทารกอยู่ในโพรงหูของเธอเอง แล้วภาพทุกอย่างก็ดับวูบ กล้องล้มลง หน้าจอบันทึกภาพสุดท้ายเป็นเพียงใบหน้าหญิงสาว และเสียงหัวเราะของบางสิ่งที่อยู่ข้างหลังกล้อง เช้าวันถัดมา ไม่มีใครพบพวกเขา เหลือเพียงกระเป๋ากล้อง และไฟล์เดียวในเมมโมรีการ์ด ชื่อไฟล์คือ เขาตื่นแล้วอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจท้องถิ่นถูกเรียกเข้าตรวจสอบ พวกเขาเปิดไฟล์วิดีโอนั้น มันเริ่มต้นด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ ภาพสั่นไหว กล้องกำลังถ่ายภาพต้นไม้ที่สั่นโดยไม่มีลม จากนั้นภาพตัดไปยังหน้าของหญิงสาว เธอกำลังร้องไห้ สายตามองตรงไปยังคนถือกล้อง ริมฝีปากของเธอขยับ พูดอะไรบางอย่างโดยไม่มีเสียง แต่เมื่อเปิดไฟล์ในระบบซอฟต์แวร์เฉพาะ มีเสียงแฝงอยู่ในคลื่นความถี่ต่ำ ช่วยฉันด้วย หลังจากนั้น ภาพกล้องหันไปยังกลุ่มต้นไม้ ที่ตรงกลาง มีเงาเล็กๆ กำลังนั่งอยู่บนพื้น มีรูปร่างเหมือนทารก แต่ผิวของมันเป็นสีเทา ตาดำสนิท มันเงยหน้าขึ้น จ้องตรงมาที่กล้อง แล้วพูดเป็นคำเดียว แม่ ภาพสั่นอีกครั้ง แล้วทุกอย่างดับวูบ วิดีโอจบลงพร้อมเสียงหวีดสูงแหลมที่ทำให้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเลือดกำเดาไหล หลังจากวันนั้น สถานที่นั้นถูกปิดผนึกอีกครั้ง ล้อมรั้วด้วยลวดหนาม มีป้ายเตือนใหม่ติดไว้ว่า พื้นที่อาถรรพ์ห้ามเข้าโดยเด็ดขาด เสียงที่คุณได้ยินอาจไม่ได้ต้องการแค่ให้คุณฟัง แต่อาจกำลังตามหาที่อยู่ใหม่ และในเมืองไม่ไกลจากป่า เด็กทารกคนหนึ่งเพิ่งเกิดในครอบครัวธรรมดา ดวงตาของเขาสีดำสนิทตั้งแต่ลืมตาดูโลก และเมื่อเขาร้องไห้ครั้งแรกในห้องคลอด ไฟทั้งโรงพยาบาลก็ดับลงทันที ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดสนิท เสียงเครื่องมือทางการแพทย์ดับเงียบ พยาบาลกรีดร้อง เด็กทารกยังคงร้องไห้ แต่เสียงนั้นเปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงของเด็กทารกอีกต่อไป มันลึก หนักแน่น เต็มไปด้วยความเครียดแค้นและการสาปแช่ง หมอคนหนึ่งคว้าไฟฉาย เมื่อแสงส่องไปที่เปลของทารก ทุกคนชะงัก ดวงตาของทารก เรืองแสงสีแดงจางๆ คล้ายกับเปลวไฟที่ถูกกดไว้ไม่ให้ลุกลาม รอยสักลึกลับปรากฏขึ้นบนหน้าอกของเขา เหมือนอักขระโบราณ มันสว่างวาบก่อนจะจางหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่ แม่ของเด็กค่อยๆลืมตา เธอหันมามองลูกของเธอ และทันทีที่เธอเห็นดวงตาคู่นั้น สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไป จากความรักกลายเป็นความหวาดกลัว เธอเบือนหน้าหนี มือที่เคยยื่นออกไปกลับหดกลับทันที ในวันถัดมา ข่าวโรงพยาบาลไฟดับกระทันหันแพร่กระจายไปทั่วโซเชียล มีคนแอบบันทึกภาพไว้ทัน ในภาพมีเงาสีดำคล้ายปีกอยู่ด้านหลังเปลทารก ไม่มีใครอธิบายได้ว่าเงานั้นคืออะไร หรือว่ามาจากไหน แต่ในหมู่พยาบาลที่เห็นกับตา ต่างพากันลาออกทีละคน หลายคนเริ่มละหมาดทำบุญใส่บาตรทุกวัน เพราะพวกเขาเชื่อว่า สิ่งที่ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อคืน ไม่ใช่แค่เด็กคนหนึ่ง แต่มันคือบางสิ่งที่ยังไม่จบภารกิจของมันบนโลกใบนี้ คืนหนึ่ง ในห้องพักเด็กแรกเกิดของโรงพยาบาล พยาบาลเวรกลางคืนเหลือเพียงคนเดียว เธอชื่อดาวเรือง เป็นคนเงียบไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ เธอยืนตรวจรายการทารกตามปกติ จนมาถึงเปลหมายเลข9ชื่อของเด็ก ไม่มีชื่อ วันเกิด ยังไม่ลงทะเบียน แม่ ไม่ระบุ เลขประจำตัวผู้ป่วย เว้นว่าง ดาวเรืองขมวดคิ้ว เธอจำได้ว่าทารกคนนี้คือคนที่ทำไฟดับวันก่อน เธอก้มมองลงไปในเปล เด็กนอนนิ่ง ตาหลับ ดูปกติ ในช่วงเสี้ยววินาทีแรก แต่เมื่อเธอจะเดินผ่านไป เปลก็ไหว เสียงกลไกเหล็กครูดเบาๆดังขึ้น เธอหันขวับกลับมา เด็กยังคงนอนนิ่ง แต่ดวงตาของเขาเปิดขึ้น ดาวเรืองชะงัก เธอขยับถอยโดยอัตโนมัติ ดวงตาคู่นั้นจ้องตรงมา ไม่มีการกระพริบไม่มีการขยับใบหน้า เธอรู้สึกเหมือนสมองถูกบางอย่างรัดแน่น เธอได้ยินเสียง เสียงจากในหัว เจ้าก็กลัวเหมือนพวกมัน แต่ข้าจะไม่หยุดที่นี่ ข้าจะเติบโต ข้าจะออกไป ดาวเรืองพยายามกลั้นหายใจ มือของเธอสั่นเทา แล้วเด็กก็ยิ้ม ฟันน้ำนมยังไม่ขึ้น แต่ในปากกลับมีเงารูปร่างเหมือนฟันแหลมเล็กๆหลายซี่ เรียงกันแน่นไปจนสุดคอ เธอหวีดร้อง ถอยชนกำแพงห้อง ไฟทั้งตึกดับลงอีกครั้งทันที เมื่อนักเวรคนอื่นเข้ามาตรวจสอบ ดาวเรืองหายตัวไป ไม่มีร่องรอยของเธอ ไม่มีเสียง ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด เหลือเพียงโน้ตแผ่นหนึ่งวางไว้บนโต๊ะ ลายมือเธอเขียนแค่ประโยคเดียว เขาจำฉันได้ หลังจากคืนนั้นโรงพยาบาลสั่งปิดชั้นเด็กทารกโดยไม่แจ้งเหตุผล ผู้บริหารอ้างว่าเป็นเหตุขัดข้องทางเทคนิค แต่คนในรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่นั้น ข่าวลือเริ่มแพร่กระจาย ชาวบ้านเชื่อว่าทารกคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ และดาวเรืองอาจไม่ได้หายไป แต่ถูกบางสิ่งพากลับไปยังที่ที่มันเคยมา คืนหนึ่งมีชายเร่ร่อนคนหนึ่งเดินผ่านโรงพยาบาล เขาหยุดมองขึ้นไปยังหน้าต่างชั้นบนสุด ไฟเพียงดวงเดียวเปิดอยู่ เขาเห็นเงาของทารก ยืนอยู่ข้างหน้าต่าง เงานั้นไม่ขยับ เพียงแค่ยืนมองลงมาที่เขา แต่สิ่งที่ทำให้ชายเร่ร่อนขนลุก ไม่ใช่เงาทารก มันคือเงาอีกเงาหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังเด็ก เงานั้นสูงใหญ่ มีปีกมีเขาและดวงตาสองดวงที่เรืองแสงสีเลือด ชายคนนั้นวิ่งหนีสุดชีวิต เขาไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย แต่2 วันต่อมา เขาถูกพบเป็นศพในป่าละเมาะหลังโรงพยาบาล ดวงตาเบิกโพลง นิ้วชี้ข้างขวาหักงอเหมือนกำลังชี้ไปยังอาคารนั้น และตรงกลางฝ่ามือ มีรอยไหม้รูปวงกลมคล้ายกับตราประทับบางอย่าง ที่ไม่มีใครในโลกเคยเห็นมาก่อน หรือบางที มันเคยมี แต่ถูกลืมไปตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน เมื่อเขายังไม่ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง บันทึกโบราณบางฉบับในวัดร้างทางภาคเหนือ เริ่มถูกค้นพบโดยพระภิกษุที่ศึกษาคัมภีร์เก่า ในบันทึกนั้น มีการกล่าวถึงกุมารแห่งรัตติกาล เด็กต้องห้ามที่ถือกำเนิดขึ้นเมื่อโลกและปรโลกเชื่อมต่อกัน เขาไม่ได้เกิดจากคน ไม่ได้เกิดจากกรรมธรรมดา แต่เป็นภาชนะที่ใช้รองรับดวงจิตแห่งสิ่งที่เคยถูกจองจำใต้โลกนรก ชื่อของเขาถูกลบจากประวัติศาสตร์ ถูกผนึกด้วยอาคมโบราณ และครั้งหนึ่ง แม่ชีรูปหนึ่งเคยเป็นหนึ่งในผู้เฝ้าผนึกนั้น แต่เธอหลงลืม หรืออาจถูกบางสิ่งทำให้ลืม เมื่อการผนึกอ่อนแรง และร่างของเธอกลายเป็นทางผ่าน การถือกำเนิดจึงเริ่มต้นอีกครั้ง ท่ามกลางแสงเงาแห่งศรัทธาที่ไม่อาจป้องกันได้ พระภิกษุที่ค้นบันทึก ตัดสินใจเดินทางไปยังเมืองที่มีข่าวลือ เขามาพร้อมกล่องไม้เก่าแก่ ภายในบรรจุดวงล้อมนนตรา และมีพระธาตุที่เชื่อว่าเป็นของพระอรหันต์ผู้เคยปะทะกับปีศาจตนนั้นมาก่อน คืนที่เขาไปถึง ท้องฟ้าปิดสนิท ลมนิ่ง นกเงียบ แต่ในห้องเด็กของโรงพยาบาล ทารกคนนั้นกำลังหัวเราะเบาๆ ราวกับรู้ว่าใครกำลังมา และในเงามืดหลังเปล ปีกสองข้างเริ่มกางออกช้าๆ พร้อมเสียงกระซิบเบาๆว่า ข้ารอมาเนิ่นนาน ครั้งนี้จะไม่มีใครหยุดข้าได้ พระภิกษุยืนอยู่หน้าโรงพยาบาล ถือกล่องไม้นั้นแน่นในมือ ใบหน้าท่านนิ่ง สงบ แต่สายตาแฝงความระแวดระวัง เมื่อก้าวข้ามธรณีประตู อากาศเย็นวูบลงทันที เหมือนก้าวเข้าสู่สถานที่ซึ่งเวลาหยุดเดิน หลอดไฟบนเพดานกระพริบถี่ เสียงฟ้าร้องครืนจากที่ไกล แต่เหนืออาคารเด็กที่ไม่มีชื่อยังคงตื่น พระภิกษุเดินไปยังลิฟต์ แต่ประตูลิฟต์ไม่เปิด กลับมีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากข้างใน ท่านมาเพื่อผนึกข้าใช่หรือ เสียงนั้นเย็นเยียบ ไม่มีอารมณ์ใดเจือปน แต่ดังก้องในจิตของผู้ฟัง พระภิกษุไม่ตอบ เพียงเปิดกล่องไม้ออก เผยให้เห็นพระธาตุเรืองแสงจางๆ และแผ่นยันเก่าแก่ที่เขียนด้วยเลือดสัตว์ป่าในคืนจันทราแดง อาคารสั่นสะเทือน ไฟดับทั้งชั้น เสียงหัวเราะของทารกดังขึ้นจากทุกมุม ไม่ใช่เสียงเดียว หลายเสียง บางเสียงแหลมบางเสียงต่ำ ราวกับสิ่งนั้นมีมากกว่าหนึ่ง หรือไม่ก็มีหลายตัวตนซ่อนอยู่ภายใน พระภิกษุเริ่มสวดมนต์ บทสวดเก่าแก่ที่ไม่มีในตำรา ลมหายใจเริ่มร้อน พื้นใต้เท้าเริ่มแตกร้าวเป็นรอยเล็ก และในขณะนั้น ประตูลิฟต์ก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ ไม่มีแสงไฟภายใน มีเพียงเงาดำสูงใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างใน แต่ตรงกลางเงานั้น มีทารกนั่งอยู่ หัวเอียงเล็กน้อย ดวงตาเรืองแสงสีแดง เด็กยิ้มอีกครั้ง แล้วยื่นมือเล็กๆออกมา พูดด้วยเสียงแผ่วเบา ถ้าท่านสัมผัสข้า ท่านจะรู้ว่าศรัทธาของท่านไม่เคยพอ พระภิกษุยังคงยืนนิ่ง แม้เสียงจากทารกจะแทรกเข้ามาในหัวใจลึกที่สุด แม้มือไม้จะสั่น แม้กลิ่นคาวเลือดจะเริ่มฟุ้งในอากาศ แต่ท่านยังไม่ขยับ มือซ้ายจับพระธาตุแน่น มือขวาหยิบแผ่นยันขึ้นมา พร้อมเปล่งเสียงสวดที่ไม่มีผู้ใดฟังออก คำสวดเริ่มบิดเบือนความเงียบรอบตัว กำแพงสั่น เพดานส่งเสียงปริแตก เงาดำในลิฟต์เริ่มกระเพื่อมเหมือนละลาย แต่ทารกยังคงยิ้ม และเริ่มหัวเราะเบาๆ พระภิกษุเดินเข้าไป ทีละก้าว แสงจากพระธาตุสว่างจ้าขึ้นทุกวินาที แต่ยิ่งแสงสว่าง เงารอบลิฟต์ก็ยิ่งหนาทึบ เมื่อท่านเข้าไปใกล้เพียงหนึ่งก้าวสุดท้าย ดวงตาของทารกเปลี่ยนจากสีแดง เป็นสีดำสนิท และแผ่นยันในมือพระภิกษุก็ลุกไหม้เอง คำสวดหยุดชะงัก ความเงียบตกลงอย่างรุนแรง ทารกพูดอีกครั้ง น้ำเสียงไม่ใช่ของเด็ก มันต่ำหนักเหมือนพูดมาจากหลายร้อยคอรวมกัน ข้าถูกสร้างจากความกลัว เจ้ามีเพียงศรัทธา มาเถิด ลองดูว่าอะไรแน่กว่ากัน ทันใดนั้น ลิฟต์ก็ปิดลงด้วยแรงที่เหมือนพายุ เสียงโลหะกระแทกดังกึกก้อง พระภิกษุหายไป ไม่มีใครเห็นเขาอีก กล้องวงจรปิดจับภาพสุดท้ายไว้ได้ เพียงภาพหนึ่งเดียว เป็นภาพของลิฟต์ชั้นบนสุด ประตูเปิดแง้มเล็กน้อย ภายในมีเปลเด็กวางอยู่ และบนเปล มีแผ่นยันไม่ครึ่งหนึ่งวางพาดอยู่ข้างๆ ไม่มีเสียง ไม่มีร่างทารก แต่ที่ผนังด้านหลัง มีมือเล็กๆประทับรอยเลือดไว้หนึ่งรอย ใต้รอยมือนั้น มีคำเขียนด้วยอักษรแดงจางว่า เพียงเริ่มต้น หลังจากคืนนั้นโรงพยาบาลทั้งตึกก็ถูกปิดตายถาวร ไม่มีการแถลงข่าว ไม่มีคำอธิบาย มีเพียงประกาศสั้นๆจากกรมสุขภาพจิต สภาพอาคารไม่ปลอดภัยต่อการใช้งาน แต่ในคืนที่ลมเงียบสนิท ชาวบ้านที่อยู่ใกล้โรงพยาบาล ยังคงได้ยินเสียงแผ่วๆดังลอดออกมาจากชั้นบนสุด เสียงหัวเราะของเด็ก บางครั้งเป็นเสียงเดียว บางครั้งเหมือนมาจากทั้งอาคาร และในบางคืน มีคนเห็นไฟเปิดเองในห้องทารก เงาเล็กๆยืนอยู่ริมหน้าต่าง จ้องลงมาสู่โลกเบื้องล่าง หลายคนเริ่มลือกันว่า พระภิกษุที่หายไปไม่ได้ตาย แต่ถูกผนึกอยู่กับมัน ภายในลิฟต์ชั้นบนสุด ในโลกที่ซ้อนอยู่ระหว่างความเชื่อและความบาป แต่เรื่องยังไม่จบเพียงแค่นั้น1 ปีให้หลัง แม่ชีที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ กลับมาอีกครั้ง เธอเดินออกมาจากป่า ไม่มีร่องรอยของการทรมานหรือโรคภัย ใบหน้าเรียบเฉย และท้องของเธอกลับมาตุงอีกครั้ง เธอไม่พูดไม่ตอบไม่สบตาใคร เดินเข้าไปในวัดร้างที่เคยปิดตาย แล้วหายเข้าไปในโบสถ์เงียบๆ พระที่เหลือเพียงรูปเดียวในวัด บอกเพียงว่า คืนที่แม่ชีกลับมา มีเงาสีดำปกคลุมโบสถ์ทั้งหลัง ดวงจันทร์กลายเป็นสีเลือด และเสียงสวดมนต์แปลกประหลาดก็ดังออกมาเอง เช้าวันรุ่งขึ้น ประตูโบสถ์เปิดออก แต่ไม่มีใครอยู่ภายใน นอกจากตุ๊กตาดินเผาเล็กๆหนึ่งตัว หน้าตาคล้ายเด็กทารก มีรอยยิ้มบนใบหน้า และใต้ฐานตุ๊กตา มีตัวอักษรสลักไว้ว่า พลังของข้าได้สืบทอดต่อแล้ว หลายปีผ่านไป ตึกโรงพยาบาลเก่า ถูกปล่อยร้าง ทรุดโทรม ไม้เลื่อยปกคลุมกำแพง หน้าต่างแตกเงามืดกลืนกินทุกมุม แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คนเฒ่าคนแก่เล่าขาน ว่าทุกครั้งที่มีใครพยายามเข้าไปในตึก แม้เพียงเพื่อถ่ายภาพหรือสำรวจ พวกเขาจะกลับออกมา พร้อมดวงตาเบิกโพลงแต่ไร้เสียงพูด บางคนฝันถึงทารกที่ยืนอยู่ปลายเตียง บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อจากลิฟต์ว่างเปล่า เรื่องราวกลายเป็นตำนาน กระซิบผ่านรุ่นสู่รุ่น ไม่มีใครรู้ความจริงทั้งหมด ไม่มีใครกล้ายืนยันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในวัดเล็กๆ แห่งหนึ่งทางภาคเหนือ พระหนุ่มรูปหนึ่งบวชใหม่ เก็บกวาดศาลาสวดมนต์เงียบๆ เป็นคนสงบ แต่ในยามค่ำคืน เขามักเดินไปที่ต้นโพเก่า นั่งมองจันทร์ พร้อมรอยยิ้มบางๆบนใบหน้า ไม่มีใครรู้ ว่าเขาเกิดที่ไหน ไม่มีใครเห็นพ่อแม่เขา แต่เด็กๆในหมู่บ้าน มักพูดเหมือนกันว่า หลวงพี่ใจดีมากเลย แต่ตาเขาเหมือนมีไฟอยู่ข้างใน และในคืนนั้นเอง เงาเล็กๆเดินผ่านหน้าวัด หัวเราะเบาๆกับลมเย็น ดวงจันทร์กลายเป็นสีแดงฉาน อีกครั้ง จบบริบูรณ์